กิจกรรม Booyah Day ทำภารกิจ สิบสอง ภารกิจเพื่อรับรางวัล และเมื่อเรา login วัน Booyah Day ก็รับ airbot ไปเลย สอนพิฆาตพิชิตเป้าหมายหลายไอเทม กิจกรรมนี้ก็ไม่มีอะไรยากนะครับผมเพียงแค่เรากดสุ่มยิงหนึ่งครั้งหรือ สิบ ครั้งก็ได้นะครับผมเราก็จะสามารถสุ่มชุดตัวนี้ได้เลยนะครับผมและเมื่อเราสุ่มแล้วแต้มครบสามารถนำมาแลกรางวัลได้ที่หน้านี้นะครับผมหรือว่าจะแลกเป็นไอเทมอื่นก็ได้ครับ โอเคครับผมก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับช่องของ Cake XI และวันนี้นะครับผมมี skin ปืนสุดเท่มานะครับผมนั่นก็คือ skin ปืน skin ปืน Blue Flame เอ่อดาโก้นะครับผมเออก็เป็นเป็นตัวตัวมังกรนะถ้าอัพแล้วก็เป็นปืนปืนแรกที่มีแบบให้อัปเกรดด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาลองสุ่มดูเลยก็แล้วกันนะครับว่าตอนนี้ผมมี หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยสิบสี่ เพชรนะครับผมใช้แบบจนอัปเกรดเต็มไปเลยนะครับจนเวลเจ็ดเนี่ยผมจะหมดเท่าไหร่นะครับผมและวิธีการสุ่มของผมจะไม่เหมือนคนอื่นนะครับผมผมจะทำแบบอ่าแบบที่หลายๆคน ยูทูบเบอร์หลายๆคนไม่ทำนะครับผม <laughs> ก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับแต่ก่อนอื่นเรามาสุ่มกันก่อนนะครับผม อ่า อันนี้ อ่าโอเคนะครับผมผมเลือกเป็นสองอันนี้นะครับผมอ่า ผมว่าอันแรกผมไม่น่าได้หรอกผมไม่ดวงดีขนาดนั้นนะครับผม อ่าเป็น airboard นะครับผมอ่าไม่เป็นไรครับผมสุ่มต่อไป ชิวๆครับผมสี่สิบเก้าเพชรครับ โอ้โหได้เป็นชิ้นส่วนนะครับผมเอาไว้หินอัปเกรดนะเรียกเป็นหินอัปเกรดดีกว่านะครับผมต่อไปเก้าสิบเก้าเพชรนะครับ ได้ skin ชิบะนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเพชรครับยังไงครับเอ้ย เอ้ยโอ้โหต่อไปสองเก้าเก้าครับ สองเก้าเก้าโอ้โหสองเก้าเก้ามา เย็ด ผมได้ปืนกระบอกที่สองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับผม น่าจะตีเป็นเงินจริงๆนะไม่ถึงสองร้อยบาทนะสำหรับสำหรับใครที่อยากได้ skin ปืนแบบเลเวลหนึ่งนะครับผมก็ถ้าดวงดีก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมทุกคน โอ้โห ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูวิธีการอัปเกรดนะครับผม อ่า ก็วิธีการอัปเกรดนะครับผมมันจะมีแบบแบบให้ให้เราซื้อกล่องนะครับผมแล้วก็สุ่มจำนวนนะครับผมว่า อ่ามันจะมีกล่องกล่องละห้าสิบเพชรใช่ไหมแล้วในกล่องนั้นก็จะมีอ่าหินอัปเกรดสองอันหินอัปเกรดสามอันห้าอันจนไปถึงสิบอันนะครับผมมันขึ้นอยู่กับดวงนะครับผมแต่ผมจะไม่ใช้วิธีนั้นนะครับผมผมจะไม่ใช้วิธีพึ่งดวงผมจะสุ่มแบบอัปเกรดไปเลยนะครับผมแล้วมาดูกันว่าผมจะหมดเท่าไหร่นะทุกคนนะ ก็จะอยู่ที่หน้านี้นะครับผมสวมใส่ไปเลยนะจ๊ะโอ้โหเท่จัดนะครับผมดู skin ปืนอีโวของผมเป็นสีทองแต่นี่เป็นสีแดงอะทุกคน อันนี้ก็คือนี่นะครับผมวิธีอัปเกรดแบบผมนะครับ ก็คือผมจะอัพตามตามหินโทเค็นเลยนะครับผม ยี่สิบเอ็ด อันก็ สองร้อยสิบ นะครับ ก็คือหนึ่งโทเค็นเนี่ยมันจะมีมูลค่า สิบ เพชรนะครับผม ผมจะไม่ซื้อกล่องสุ่มนะ ผมจะเปิดแบบนี้แล้วมาดูกันว่าถ้าเปิดแบบเนี้ยเราจะหมดเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับผม อ่า อันนี้จะเป็นแบบกล่องนะ แต่ผมไม่ซื้อนะทุกคนนะ อ่า มันก็ประมาณนี้ ผมก็เลย อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมขออัปเกรดแบบอันนี้ก็แล้วกันนะครับทุกคนนะ อัพไปเลยปึ๊บสองร้อยเวลสอง สองร้อยสิบเพชรนะครับผมนะ นี่อัปเกรดปั๊บนะครับผมก็เวลาสังหารจะมีอันนี้นะครับผมแถบชื่อสีไฟสีฟ้านะครับ อันนี้หกร้อยเพชรนะครับผมหกสิบเพชรก็คือหกร้อยเอ้หกสิบโทเค็นก็คือหกร้อยเพชรนะครับ เดี๋ยวเราจะไปแบบไม่ลีลาอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับผมนะ ก็มาดูกันนะว่าผมหมดเท่าไหร่นะครับผมผมคิดว่าทุกคนน่าจะรู้แล้วแหละว่า skill ของแต่ละอันเนี่ยมันมันยังไงนะครับผมมันทำอะไรได้บ้างนะครับ แต่ว่าผมคิดว่าทุกคนน่าจะยังไม่รู้ว่าแต่ละเลเวลเนี่ยมันใช้โทเค็นเท่าไหร่นะครับผม อันนี้เลเวลห้านะครับใช้โทเค็นสองร้อยสี่สิบนะครับหรือตกเป็นจริงๆก็นี่สองพันสี่ร้อยเพชรนะครับผมตอนนี้ผม <laughs> เพชรผมเริ่มหมดแล้วทุกคนจาก หมื่นเก้าพัน เหลือ หมื่นสี่พัน แล้วนะครับผม ไอเอฟเฟกต์สังหารนะฮะ โอเค อันนี้เวลห้านะครับต่อไปเวลหกเวลหกจะเปลี่ยนรูปร่างแล้วก็รู้สึกจะมี stack ขึ้นมาเพิ่มอุ้ยกดผิด กดผิดนะครับผมนี่ สี่พัน เพชร อัปเกรดไปนะฮะ โอ้โห ผมหมดไปแล้ว เก้าพัน เพชรนะทุกคน เอาเรื่องอยู่นะ แล้วมาดูอันสุดท้ายนะ โอ้โห อันสุดท้ายหก หกพัน เพชร โอ้โห โคตรสุดเลยนะครับผมนะแต่เพื่อคนดูผมทำได้ฮะ โอ้โห เพราะฉะนั้นทุกคนอย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมนะ นี่นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาคำนวณดูนะว่า ถ้าเราจะอัพจนตันเนี่ย จนตั้งแต่เวลหนึ่งจนถึงเวลเจ็ดเนี่ย เราจะใช้เพชรเท่าไหร่นะครับผม ตอนนี้เพชรผมเหลือ สี่พันสองร้อยยี่สิบ นะครับ ก็ตีแบบคร่าวๆเลยนะครับ จาก หมื่นเก้าพัน นะครับ เหลือ สี่พัน ก็น่าจะใช้ไปประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน เพชรนะครับผม อันนี้ก็คือผมไม่รู้ว่าผมน่าจะซวยสุดแล้วนะครับ เพราะว่าผมสุ่มแบบแบบไม่เปิดกล่องนะ เพราะว่าผมคิดว่าแบบเปิดกล่องเนี่ยน่าจะได้อะไรดีกว่านะครับผม เพราะฉะนั้นผมแนะนำให้ทุกคนเปิดแบบกล่องนะครับผม อย่าเปิดแบบนี้เหมือนผมนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเกม กันเลยนะครับว่ามันจะสวยแค่ไหนนะครับสำหรับเอฟเฟกต์นี้ เอาละครับทุกคนครับ ตอนนี้นะฮะ โอ้โห ผมบอกเลยว่าเกมโคตรตึง <laughs> ตึงจัดๆนะครับ และยังไม่มี ยังไม่พอเพียงเท่านี้นะครับ ผมสุ่มเจอน้องไปนะครับผม ICMAC นะครับผม โอ้โห อดีต top หนึ่งของแกรนด์มาสเตอร์เลยนะครับผม โอ้ย มัน มันก็ตึงเกินนะครับ ตอนนี้ทุกคนสังเกตนะว่าผมอยู่นอก นอกวงนะครับ นอกหมอกนะ คือตอนนี้เกมมันตึงมากนะครับ ทุกคนสังเกตดูคนนะ เหลือ สามสิบสี่ คนนะฮะ โอ้โห เฮ้ย แล้ว อุ๊ย ข้างหน้ามีตัว เดี๋ยวเฮ้ย เอาไม่เห็นกันเหรอ เฮ้ย มีผมเห็นคนเดียวนะ ผมยิงก่อนก็แล้วกันนะ โอเค ล้มหนึ่งนะครับ โอ้โห เกือบละ ปั๊มเลยโอเค โอ้โอเคตรงนั้นแตกนะฮะ เฮ้ยทีแรกผมทุกคนผมไม่ได้ผมไม่ได้อัดคลิปจะเอาคลิปนี้นะครับผมแต่ผมเล่นไปสักพักผมเห็นเห็น
ตาย ยังยัง
ICMAC นะครับผมเออก็เลยแบบเออไหนๆก็เกมตึงละไหนๆก็ได้ เอ เค ละเดี๋ยวเอาคลิปนี้มารีวิวก็แล้วกันนะไม่รู้ว่าผมจะได้ที่หนึ่งหรือเปล่าแต่ก็อ่ะลองดูก็แล้วกันนะครับเผื่อแบบ
ใครมีบอล
ได้ที่หนึ่งนะฟุกๆได้ที่หนึ่งนะทุกคน
ใครมีบอล
<laughs> แต่ว่าไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าตอนนี้ผมอยู่นอกวงไกลมากนะครับ โอเคผมดึง เอส วี ดี ให้น้องแล้วนะครับ เหลือสามสิบสองคนตอนนี้ผมอยู่เคปทาวน์นะวงนี้น่าจะอยู่ประมาณพีคของนาฬิกานะครับทุกคน
อันนี้ว่าตอนนี้เก็บบทภาษาชีวิตมา
โอ้โหโคตรตึง โอ้โหแล้วยังมีตัวอีกนะครับผมน้องผมโดนยิงอื้อหือ ยังจะหลบอีกเนาะ โอ้โหน่าจะตี้น่าจะตัวสุดท้ายของตี้นั้นนะที่ผมยิงเมื่อกี้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมไปซ้อน
เรื่องโดนยิงว่ะ
ซ้อนพี่โอเค หมดตี้นะครับหมดหนึ่งตี้แล้วเหลือสามสิบเอ็ดคนนะครับ แต่ว่ายาผมเหลือหกกล่องนะไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่าเพราะว่าวงก็เริ่มค่อนข้างที่จะแรงแล้วนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้ ไม่ได้
ตอนนี้ผมเล่นเป็น สายนอกนอกหมอกนะครับผมแล้วก็ไม่มี skill ตัวนอกหมอกด้วยนะครับดูดิวงโคตรไกลเลยอ่ะทุกคน
ว้าย
<coughs> ค่อนข้างที่จะบีบหัวใจมากเลย โอเคตรงนี้มีรถไหมโอเคอุ้ยมีรถกระบะด้วยนะครับ โอ้แต่ว่านั่งได้สองคนอะแล้ววงเจ็บด้วยนะทุกคนแต่ว่าเกาะผมเวลสองผมไปอัพเกาะดีกว่า ไปอัพเกาะก่อนนะฮะ โอ้ต้องนี่เราต้องทิ้งเพื่อนเหรอเนี่ย
บอกโง่ๆผมบอกโง่
โอ้หยาบเลยเหลือตั้งสิบ
เราแค่เล่นบ้าง
ยี่สิบเจ็ดคนนะ โอเค เดี๋ยวไปก่อน
บอก
<laughs> ตามมานะน้องๆเดี๋ยวพี่ถ้ามีรถเดี๋ยวจะหามารับก็แล้วกัน
ได้ได้
แต่ตอนนี้คือ ภาวนาว่าอย่ามีคนดักเลยก็แล้วกันนะครับเพราะว่าเกมมันตึง คนไม่รู้ว่าจะอยู่ตรงไหนบ้างนะครับผม แต่ไม่ค่อยเห็น ICMAC Q เลยนะเกมนี้ อืม เฮ้ยนี่ข้างหน้าเอ้ยข้างหน้า ข้างหน้ารถสปอร์ตนะครับผม สวยครับผมบอกเลยน้องรอดตายแล้วเฮ้ย <laughs> ผมขับรถไปรับน้องก่อน โอ้ย มันก็ตึงเกินดีนะโพชินกไม่มีคนด้วย อ๋อมันอยู่อยู่นอกวงด้วย ขอไปรับคนที่ไกลที่สุดก็แล้วกันเพราะว่ารถเราแรง
ครับ
ขึ้นมาน้องไส้
ครับผมพี่
โอเค
ไปพี่
โอ้เอาแล้วผมกดปั๊มยาไม่ได้โอ้โหสวยละเปิดกระเป๋าก็ได้วะ
แล้ว รถบ้านให้เรา
โอ้อะไรครับเนี่ยปั๊มยาก็ปั๊มข้างนอกไม่ได้ต้องเปิดกระเป๋าปั๊ม อะไรต้องสวยขนาดนี้ครับ เหลือยี่สิบหกคนนะครับผมอ่ะตีไม่ตีไม่รวมผมก็เหลือยี่สิบสองเนี่ย แต่ ไม่รู้ว่าจะมีคนดักวงหรือเปล่าแต่ขอขับทิ่มไปก่อนก็แล้วกันเพราะว่ารถเราแรงนะครับ รถเพื่อนรถกระบะน่าจะหลบกระสุนไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่ของเราก็มีโอกาสรอดนิดนึงนะ หวังว่าคงไม่มีคนดักเราแค่นั้นแหละแต่ผมคิดว่าน่าจะไม่มีนะครับผมเขาน่าจะแคมป์กันนะเพราะว่าคนค่อนข้างที่จะตึงไม่มีใครมีอารมณ์มาดักวงตอนนี้หรอก น่าจะหาจุด position ให้ตัวเองดีกว่านะครับผม โอ้โห เข้ามาวงละ เอาทุกคน บรรยากาศโปรลีกก็วนมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมหลังจากที่วงแค่นี้เหลือยี่สิบสองคนเนี่ยเอาโอเคแตกไปอีกแล้วหนึ่งนะเมื่อกี้เหลือจะเหลือยี่สิบสามนะ ข้างหน้าเหมือนมีตัวหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจ
ให้ยับเลยเฮ้ยมันจอดพี่มันมันจะมันจะมาหาเราพี่อยู่แล้วเนี่ยบ้านเกิดเนี่ย
ข้างหน้า น่าจะมีนะครับผมแล้ววงอยู่ตรงฝั่งขวาด้วยโอ้โห เฮ้ยสวยพี่ขอละกัน พี่เขาฟันเรียกให้ผมเอาไว้วอลนะครับ ตรงนี้
หลังรั้วพี่
แม็กสอง
เฮ้ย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 แล้ว
โอ้โหวงก็
บ้านบ้านเราสองตัว
ผมว่าเอ้ยนั่นไงเริ่มคิวละ
เฮ้ยพี่แม็ก ไอ้พี่แม็ก
ผมว่าวงค่อนข้างที่จะไม่ไม่น่าจะเข้ายากเท่าไหร่นะนอกจากจะมีคนแย่งเข้ากับเราอันนี้น่าจะเข้ายากอยู่ แล้วโห ตึงมากครับทุกคน วงแค่นี้ไปหลบอยู่ไหนฮะบ้านบ้านหลังลัตตี้เลยมั้งเนี่ยผมว่าเนี่ย โอเคมีคนเสียชีวิตไปละ เริ่มตายวงกันแล้วนะครับ
พี่นั่นไงหน้าเรามีตัว
โดนดักวงอะไรเงี้ยเข้าวงไม่ได้นะผมว่า มันวงเล็กแล้วมันไม่มีพื้นที่เล่นแล้วผมว่า นอกวงน่าจะเยอะ
หน้าเรา
เหมือนมีตัวดันมาหรือเปล่า ข้างหน้าผม เฮ้ยอือ
<laughs>
เดี๋ยวผมไปซ้อนพี่เขาดีไหมเนี่ย
ลองให้รถ
เหมือนมีเอ้ยนี่ไงเฮ้ยมีโดนระเบิดสูตรมา โอ้โหบังอาจนะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวคนคนโหดระเบิดสูตรอยู่ตรงนี้ครับคนโหดระเบิดสูตรอยู่ตรงนี้ เรียบร้อยโดนสองตัวเอาไปอีกเม็ดครับผมบอกเลยมีอืมดาวผมมีดาวเข้าเข้าครับดาวแล้วโอ้โหตั้งไอ้วอลบังกันอีก
ลงปะ
โอ้โหเอาแล้วระเบิดผมหมดด้วย
เออ
ถ้ามีระเบิดอีกลูกนะ อุ้ยวงบีบอะผมไม่ไม่ไม่เอาตัวนี้ดีกว่าโอ้โหแล้วน้องดาวอีก ตัวนี้อ้าวมายังไงครับลูกพี่มายังไงมายังไงล้ม ขอหลบก่อนอุ้ย สายมาตึงจัดทุกคน สิบสี่คนวงแค่นี้นะครับ อุ้ยแล้วใครมันเข้ามาอีกวะเนี่ยสองคนเลย ตรงคลองน้ำตัวหนึ่งเอาวอลม่วงตัวหนึ่งโอเคแตกหนึ่งนะ ไอ้โอ้โหมาเล่นตรงนี้เอายังไงครับพี่ โดนรัดปะเนี่ย ชุบก่อนชุบก่อนนะครับ โอเค ฟาร์มของไปนะครับ เอ้า โอ้โหชิบหายละขวาขวายิงขวายิงโอ้โห โอ้ยโดนตุ๋ยทุกคน เรียบร้อยโดนแคนเน็กหรือเปล่า โอ้โหสู้ๆพี่ สิบคนเก้าคน ข้างบนมีอีกนะ สอยมัน อืม โอ้ตึงมากครับทุกคนตอนนี้ สู้ๆครับพี่แจ๊ด ไม่ใช่พี่แจ๊ดเหรอ พี่แจ๊ด อ๋อมีคนแตกแล้วนะครับผมว่าตีนั้นน่าจะเป็นตี
เอฟตีเอซีแม็ก
safe zone นะ ตี IMAX นะเรียบร้อย
เขาเต็มตี้
อื้อหือ
ไม่เต็มหรอก
อ๋อ IMAX แตกนะครับ
เอซีแม็กตาย
ก็เรียบร้อย เราไม่ได้ที่หนึ่งนะทุกคน แต่ว่าเราจะขึ้นแกนไหม โอ้ดีอยู่ ขึ้นแกนอยู่นะครับผม โอ้ผมพากจนคอแห้งเลยนะครับจังหวะนี้
หลังหมอบวิ่งมาเต็มเลยไม่รู้มาจากไหนก็ไม่รู้อะ
แตกแล้วก็พากไปครับ บวกสิบ โอเคทุกคนก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับ เอ เค ผมว่าท่านผู้ชมชอบนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ โอ้ ตึงจัด